รายการแกะรูปหนังฟังเรื่องเล่าวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ FC แล้วเลยครับ เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2527 คุณเจี๊ยบนี่ก็ขายปาท่องโก๋อยู่ที่รามคำแหง กรุงเทพมหานคร ขายดิบขายดี หลังจากขายปาท่องโก๋แล้วก็ขายข้าวแกง หวันเย็นๆ นักศึกษาเรียนรามก็มากินกันเยอะ เมื่อขายไปขายมารู้สึกว่าเบื่อเมืองกรุงซะแล้ว ตัดสินใจชวนน้องสาวว่าเรากลับบ้านไปขายปาท่องโก๋แถวหลาดบ้านเราดีหวา เบื่อซะแล้วเมืองกรุง ก็เลยตัดสินใจปิดร้าน แล้วก็มุ่งตรงนครศรีธรรมราชบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อที่จะกลับมาขายปาท่องโก๋ที่บ้านของตนเอง เมื่อมาถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็คุณเจี๊ยบมีบ้านอยู่ที่สี่แยกเบญจมา อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยแม่ก็อยู่ หลานอยู่หลายคน เพราะว่าแม่ของตนนี่ต้องเลี้ยงหลานนับสิบ บ้านของตัวเองที่เคยซื้อเอาไว้ก็ให้แม่เลี้ยงหลานไป เลยตัดสินใจว่าเราเนี่ยต้องขายปาท่องโก๋ที่หลาดหัวอิฐเมืองคอน ก็เลยตัดสินใจว่าไปหาบ้านเช่าสักหลังดีหวา ไม่ไกลกับหลาด พอยกขึ้นถึงได้ไปขายของเลย ก็วันนั้นก็สองคนน้องสาวเข้าตัวเมือง แล้วก็บริเวณที่ไม่ไกลกับตลาด หาบ้านเช่าสักหลัง หาไปหามา หามาหาไปจนพลบค่ำเนี่ย มาพบบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องแถว ก็เมื่อได้สอบถามเจ้าของบ้านนี่ก็บ้านหลังนี้ไม่มีใครเช่ามานานแล้วครับ คุณเจี๊ยบเลยถามว่าบ้านหลังนี้นี่ค่าเช่าเท่าไหร่ เจ้าของบ้านเลยพูดขึ้นว่า
ไม่มีใครอยู่ตั้งนานแล้ว ถ้าน้องอยู่ตรงนี้จริงๆ ก็เอาเดือนสัก 800 พอ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 40 ปีที่แล้ว หลัง 800 นี่ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ แต่คุณเจี๊ยบก็ไม่คิดอะไรมาก นอนสาดผืนหมอนใบ เพราะว่าบ้านของตัวเองมันมีอยู่แล้ว ถึงจะไกลกับตลาดเป็น 10 กว่าโล ก็เลยตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ นอนสักพัก ตี 3 ยกขึ้นไปขายปาท่องโก๋ที่หลาดหัวอิฐ ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้มาเกือบเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แต่มันก็มีเรื่องแปลกอยู่ว่า พอ 1 ทุ่มจะได้ยินเสียงหมาหอนทุกครั้ง หอนทุกคืน อยู่มาคืนหนึ่ง คุณเจี๊ยบนี่ก็ตี 3 ต้องยกขึ้นเพื่อไปเปิดร้าน เดินไปคนเดียว ปล่อยให้น้องสาวนั้นนอนอยู่ที่บ้าน เพราะน้องสาวจะตามไปช่วงประมาณตี 5 ระหว่างที่น้องสาวของคุณเจี๊ยบกำลังนอนอยู่นี่ก็รู้สึกว่าอึดอัด พอลืมตาขึ้นแลนี่ก็มีร่างผู้หญิงคนหนึ่งนี่ลอยอยู่เหนือหน้าอก มองไปที่หน้าตาของผู้หญิงคนนี้นี่ก็ ลิ้นหล่อ ตาโพลง ผมยาว เท้าลอยอยู่เหนืออก น้องสาวคุณเจี๊ยบนี่ก็ตกใจกรี๊ดลั่นบ้านแล้วก็หลับตาไปเลย พอตั้งสติได้ก็ลืมตาขึ้น ปรากฏว่าหน้าต่อหน้าเนี่ยมาชนกันแล้ว เห็นหน้าผู้หญิงนี่ชัดมาก ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยเลือดและรอยช้ำ ก็กรีดวิ่งออกจากบ้านตามไปหาพี่ เมื่อตามไปถึงร้านก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่สาวฟัง แต่ก็คุณเจี๊ยบนี่รู้สึกว่าเฉยๆ เพราะว่านอนมาครึ่งเดือนแล้วเนี่ยไม่มีอะไร หลังจากนั้นกลับมาที่บ้านก็นอนหลายคืนก็คุณเจี๊ยบยังรู้สึกว่าปกติ แต่น้องสาวนี่พอหลับตาทำท่าอีปริมนี่ก็เห็นแต่ผู้หญิงคนนี้ เห็นแต่ผู้หญิงคนนี้ เมื่อคุณเจี๊ยบได้ฟังน้องสาวเล่าให้ฟังพันนี้ทุกคืนก็ตัดสินใจวันรุ่งเช้า เดินไปหาเจ้าของบ้าน แล้วก็ถามว่าบ้านเติ้นหลังนี้ที่ให้เช่านี่มันมีอะไรมั่งไหม น้องสาวฉันนอนไม่ได้เลย น้องสาวฉันมันพบพันนี้ พันนี้ พันนี้ แล้วก็เล่าเรื่องต่างๆ ให้ฟัง เจ้าของบ้านพอได้ยินพันนั้นก็เอะใจขึ้นแล้วพูดกับตัวเองว่า เมื่อสาเราทำบุญบ้านแล้ว คุณเจี๊ยบเห็นท่าไม่ดีก็เลยถามตรงๆ ว่าเติ้นบอกมาเต๊อะว่าบ้านนี้มันมีอะไร ฉันอยากอีรู้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ในบ้านหลังนั้นว่ายังแต่คนผูกคอตายเฉยๆ ไอ้อื่นไม่มีอะไร พอได้ยินพันนั้นอยู่ไสแล้วครับ เก็บของออกมาทันที ขอบคุณเรื่องเล่าจากคุณเจี๊ยบ คุณเจี๊ยบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แม่ของผมเองครับ แม่หนังเบิร์ด ในปัจจุบันนี้เวลากลับเมืองคอนนี่ก็ ผมจะพาแม่ไปซื้อขนมในซอยแถวนั้น แล้วก็บอกให้แม่ชี้ให้แลทีว่าหลังไหนที่เกิดเรื่อง แม่ว่าบ้านหลังหั้นที่มึงอีแล เขาไล่เสียแล้ว แต่ว่าเขาไล่เพราะสาเหตุอะไรนั้นก็ไม่ทราบครับ